คดีนี้ไปดูหนึ่งหญิงหนึ่งชายกับอีกอย่างอะไรไปดู
สวัสดีครับผมดาบตำรวจประสิทธิ์ม่วงวันดีจราจรสน.โคกรามนะครับมีคุณผู้ชายคนหนึ่งนะครับไปเจอสาวคน
สองหนุ่มสาวเจอกันในอินเทอร์เน็ตครับนัดเจอกันวันแรกฝ่ายชายก็มอมยาฝ่ายหญิงเลยสลบอยู่เนี่ย
ที่ไหนดีที่ไหนดี โอ้ยที่ไหนดีที่ไหนดี
นั่นหาที่ลงอยู่ดูมันเร็วอ่ะ
จะตื่นไหมเนี่ยจะตื่นนะจะตื่นนะแต่เฮ้ย ไม่อะ ใส่ไปเยอะขนาดนั้นตื่นได้กับซุปเปอร์แมนแล้ว
พี่จ๋า
จ๋าเฮ้ยโอ้โห
วายวายวายเขาตื่นตายตายตายแน่แกเอ๋ยยาหมดอายุหรือเปล่าเนี่ยมอมไปตั้งเยอะยังตื่นเลยตายชัวร์งานนี้
น้องน้องน้อง พี่ขอโทษครับขอโทษขอโทษจ้ะขอขอโทษ
พี่ขอโทษหนูทำไมอ่ะพี่มีถุงไหม
ฮะ
พี่มีถุงไหม
ฮะ เออเออน้องน้องน้องถามว่าไงนะคะ
หนูถามพี่ว่าพี่มีถุงไหมมีถุงไหมได้ยินชัดไหม
ย้ำย้ำนั่นย้ำย้ำ
ชัดเจนเลย เออพี่ว่าเรื่องถุงนะคะน้องไม่ต้องไปกังวลนะคะเดี๋ยวเราไปหาเอาข้างหน้าแล้วกันนะคะ
ไม่เอาหนูจะเอาเดี๋ยวนี้เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้ด้วยโอ้โหน้องแรง
ได้ได้ได้จ้ะได้จ้ะอ่างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จอดรถก่อนนะเดี๋ยวพี่จอดรถก่อน
เอาเดี๋ยวนี้
เอาเอาเอาน้องนี่เฮ้ยใจร้อนจริงด้วยฮะ
เอา โอ้ใจร้อนด้วยเอ้ย
หนูไม่ไหวแล้วนะ
ฮะไม่ไหวแล้วด้วย
จอดก็ไม่ทันแล้วพี่
โอ้
ว้าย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 วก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 ไอ้
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห
ก็หนูบอกแล้วว่ามันไม่ทันนะไม่ทันไม่ทัน
มาอีกลูกเลยเฮ้ยไม่ไหวไม่ทันเนี่ยจะอ้วกจะเอาถุงก๊อบแก๊บไม่ใช่ถุงยาง
โอ้โห หมดกัน หมด
เฮ้ยจะมาอีกจะมาอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหาโดนเลยหาโดนหาโดนหาลวงไปหาลวงไปโอ้โหโอ้
ก็บอกแล้วว่าเอาถุงเอาถุงอ่ะ
ถุงกอบแก๊บใช่ไหมเล่า
อ้อ
ก็บอกดิว่า
เออบอกสิเฮ้ยว่าถุงก๊อบแก๊บเล่นซะเละเลยแต่จริงแล้วแกแหละเข้าใจผิดเองผิดได้เละเทะมากน้องชาย
แล้วก็พากันนั่งรถไป ตั้งใจว่าต้องไปไปโรงแรมแน่นอนอะไรเงี้ยน้องผู้หญิงนั้นก็นั่งหลับพอใกล้จะถึงที่ที่หมายนะครับน้องผู้หญิงเขาก็ถามว่าพี่ มีถุงไหมพี่ผู้ชายนั้นยิ้มแก้มปรีเลยก็นึกว่าจะเป็นถุงถุงยางอนามัยพี่มีบ้างถุงอ่ะไม่ทันแล้วครับอ้วกครับอาเจียนออกอย่างเต็มที่เลยครับเลอะรถเต็มไปหมดถุงก๊อบแก๊บอ่ะ
น้องชายที่หลังต้องมีถุงติดรถไปบ้างนะถุงก๊อบแก๊บเนี่ย
ขอขอบคุณดาบตำรวจประสิทธิ์ม่วงวันดีผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.โคกครามเจ้าของเรื่องถามหาถุง